เอาละครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยนี่คือรายการ Ghost Rock Boy วันนี้อยู่กับเกม Outlast Outlast โอ้ทันไม่ใช้มีสามก้อนแล้ว สามก้อนซ่อนกาม เฮ้ยเว้ยสะดุ้ง แม่งเอ้ยไม่ใช่ยายยายยาย มีคนมาด้วยแขกรับเชิญพิเศษ ยอยังซา เฮ้ยเราต้องไปทางไหนวะเนี่ย จะเกิดแล้วเปิดปุ๊บ โอ้ยวิ่งปีเร็วพี่น้องประเทศไทยจะรอทำไม เฮ้ยตัวนี้กระโดดแน่เลยไม่กล้าไปอ่ะ ไม่เอามา สู้ตายคือตายกระโดด เฮ้ไม่ตกใจดีมากดีมากดีมาก สู้กันโอ้โหคนนี้หมัดซ้ายต่อยไปหมัดเดียวเอ้ยเอาว่ะ ไม่เอาก็ผมยอมแล้วผมมีรังแคที่ศีรษะ Hello hello มีฐานไหมเอ่ย เย่วันนี้อารมณ์ดีมีคนมาเยี่ยม เออตื้อตื้อเฮ้ย เฮ้ยชิเนฟ เฮ้ยถ้าเรากระโดดเกาะตรงนั้นนะ มันมีไอ้ ไอ้เหล็กไม่ใช่เหรอ เอามันไปโดนตามไม่มาไหนดูดิ โอ้ยเย่แน่แน่ฉลาดเหมือนกันนี่เราเนี่ย ผมอยากอยู่ด้วยอ่ะขออยู่ด้วยคนนะ แม่ อะไรผมอยู่ด้วยดิ แล้วคุณคิด โอ้ผมก็เดินตกหลายรอบเหมือนกันนะเนี่ย จนที่สุดก็มาถึงชั้นนี้สักที สู้ต่อไปอย่าได้ถอย โอ้ยอะไรวะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยอายอะไรเนี่ย <laughs> แม่งเอ้ยเยอะจิบหายเลย ไป เดินตรงไป ตรงอ้าว ตรงไปสิ เฮ้ย เอา ตกอีกแล้ว ไอคนนี้มา มันนักเกาหัวแห่งประเทศไทยเมื่อกี้ เมื่อกี้บักไงวะ เดินไปไม่ได้พอเดินตรงแล้วตก แม่งเอ้ย มาคุยกันหน่อยดิคนสร้างเกมเกมเนี่ย เอาเกมที่น่ากลัวกว่านี้ดิ โอ้ยเหล็กทิ่มท้องร้องทิ่มเทค ผมรู้แล้ว ว่าคุณต้องอยู่ตรงนี้ ไป ตรงไป ยาวไป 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 อืม อาจจะฮึบฮึบฮึบ อืม เข้าห้องนี้สักหน่อยหวัดดี ฮัลโหล ฮัลโหล ไหนวะ ใครอยู่ใต้เตียง โอ้ สวัสดีครับ คุณเป็นไรเหรอ ฐานเหลืออยู่สองก้อนนี่มาประหยัด ประหยัดสักหน่อยดิ ประตูล่ะ ใครจะสร้างเกมนี้มาเดี๋ยว เดี๋ยว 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 แหม ทางไหนวะ หาถ่านก่อน ถ่านแม่งจะหมดแล้ว หาถ่านกล้องก่อน แหม เจอแล้ว หยิบมา โอ้ ใส่วิทยุได้ไหมเนี่ย เอ้ย มันจะมีที่เสียบวิทยุได้ไงเนี่ย ปลั๊กก็ไม่มี ใครว่าเอานั่นน่ะ นี่คือรายการ ผีอวดคน อ้าว เฮ้ย โอ้โห นึกว่าตกไปแล้ว เราจะโดดลงไป สู่ความว่างๆ ทางนี้ดีกว่า ผมไม่กล้าไป เสียงอะไรแม่งโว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  ชาวล็อกยังไงเนี่ยฮะ อู้หู โอ้ย มีคนมา ผมคือสายลับ สปินเซล ไอเกมนี้มันรวมเกือบทุกอย่างมั้ยฮะ ใช่ไหม ไปทางไหนดีวะ เออ วอ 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 ไอติมวอ วอลเดอร์ กระทืบ กระทืบแม่งเลย เออ อะไรคือไอ้อ้วนไม่รู้จัก โอ้โห แม่ง โอ้โห ถ้าเดินไปนั้นอาจเจอ พลังงานบางอย่างก็เป็นได้ ลงดิ แหม โห ยิ่งลงไปลึกนะ โอ้ frame rate ตก เยอะเลยนะเนี่ย ฮะ อะไร อะไรคือ object ทางไหนวะ วู้ หนูจ้าอ้าวโหย อุกกาบาตมันตกนี้ได้ด้วยเหรอ สวัสดีลุงนั่งทำอะไรเนี่ย ลูกเมียคิดถึงนะ ลุงนี่ ผมขอสัมภาษณ์ลุงหน่อย เออพอดีนะลุงอ่ะเจอแฟนทิ้งอ่ะ อ้าวแล้วทำไมลุงถึง <laughs> ไปแล้วมั่วเลย ไป ตกลงนี้มันคาลิหมอบเนี่ย ทำไมซูมไม่โคตรไกลทำไมพอไม่สูมองซ้ายมองขวาเว้ยอู้สะดุ้ง <laughs> เออไอไอควันเมื่อกี้นี่แม่งทำให้สะดุ้งเลย เฮ้ย อืม อ้วนจ้า ได้ยินไหมว่า เสียงใคร อ่ะ เฮ้ย you do you เออเราต้องซื้อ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 โอ้ยมีแผนที่ด้วยเหรอ ทำไมมัน มีเงียบผิดปกติวะ โอเคมันต้องมีผีเด้ เย่โย ฮัลโหล ฮัลโหล หวัดดีลูกพี่ อะไรของลูกพี่เนี่ย ไอ้อ้วนนายเข้ามาไม่ได้หรอกนายมันอ้วนวายไอ้อ้วนไอ้อ้วนตูดแดงอ้วน ที่สีดวงทั้งวันหนัก เออ เดอะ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 เออเออ เดี๋ยววิ่งเล่นกับไอ้อ้วนแป๊บนึงนะแล้วก็อาจจะจบคลิปเลยก็ได้ อ้วนจ้า โหแม่งเอ้ย ต้องกลัวหรอก ในเมื่อ ไหนวะ เพื่อนซีคู่ใจมาแล้วอ้วนจ๋าหนูไม่แกล้งแล้วอ้วน เรา หากว่าเรากำลังสบายจงตดมือกัน โยโย เพลงแม่ง วิ่งแล้วครับตอนนี้ ถ้าเกิดเราแอบทางนี้ เฮ้ย เฮ้ย รีบเปิดเยอะ เดี๋ยวแม่งพังประตูปรัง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 มา จะซวยเอานะ เฮ้ย ล็อกเกอร์ บึส ดูดิ ตู้ มันจะจับฉลากตู้ไหนถูก ดึนดึน ฮัลโหล เฮ้ แม่ คุณนี่คนดังนะเนี่ย คุณร้องเพลงอะไรอ่ะ ฮะ คุณล็อกเกอร์ อ่า มิสเตอร์ฮาร์ล็อกเกอร์ วันนี้เราจะสัมภาษณ์คุณ สวัสดีครับ มิสเตอร์ฮาร์ล็อกเกอร์ นั่นคือเสียงอะไร ตุ้ม ตุ้ม อืม แม่งเอ้ย มันเป็นผู้โชคดีที่ถูกรางวัล เอาละครับตอนนี้ ผมก็ได้ทำการ เพ่นแนบแป๊บแป๊บ แหมบอกแล้วฉันมีแผน นายไม่รู้หรอก อะไรเนี่ย อุนจิไง เดี๋ยวเรา มิสเตอร์ฮาร์ล็อกเกอร์อยู่ไหนแล้วล่ะ สวัสดีมิสเตอร์ฮาร์ล็อกเกอร์ คุณอยู่ไหนเนี่ย แอด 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 อืม ไม่ได้หรอกจ้ะ อืม มันมาไม่ได้แน่นอน อ้าว สไปเดอร์แมน คุณทำอะไรมาเนี่ย อ๋อ พอดีนะ ฉันไปเต้นกาโวมา ไม่กล้าไปว่ะ เดี๋ยวเราสักพัก เดี๋ยว stop คลิปก่อน เอาละครับ ตอนนี้เราได้เจอไอ้อ้วนแล้ว ได้เจอ ของสถิตบางอย่าง เดี๋ยวเราก็จะเล่น จะ เดี๋ยวเรารอมันมาข้างนี้ก่อนนะ แล้วเราก็จะโดดตูดมา เออ ไหนวะ ไหนวะ เดี๋ยว Can you some เดี๋ยวไม่ใช่แม่งก้มมามองนี่ท่ออีก แม่งฉลาดกว่าเดิมอีกว่ะ ตอนแรกๆแม่งโง่ ถ้ามันอยู่ไหนวะเนี่ย นี่บอกมันสู้กับเดอะฮักนะเนี่ย เอานะครับแม่งจะเดินไปทางไหนเนี่ย เดาไม่ถูกเลยไม่ได้ใส่หูฟังเปิดลำโพง เดือบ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  โอ้โห ล้างมือซะหน่อย ไม่ได้หรอกนะ โอ้ ไอ้อ้วนอยู่นั่นนี่หว่า แหมมันไม่ได้หรอกนะ ตึงตึงตึงตึ๊ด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 ตึงตึ๊ดตึงตึ๊ดตึงตึ๊ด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 ตึงตึ๊ดตึง เราจะไปโดตูดมันเนี่ย ไปได้ไหม วัน ตอนนี้เราก็ได้อัดคลิปมาหนึ่งชั่วโมง เกือบหนึ่งแล้วห้าสิบเอ็ดนาทีสามสิบเก้าตอนนี้สี่สิบแล้วสี่สิบวิสี่สองวิ ไม่กล้าไปว่ะ ไปก็ไป อืมเมื่อกี้นายมองอย่างนี้ว่ะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แม่งเอ้ยเห็นเราต้นไหนวะ โย่ and you want some want some want some bad เต็ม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  อยู่วันตูใหญ่ เราจะไปตามต่อยตูดมันยังนะ ถ้าเกิดมันวิ่งขวดแล้วก็เข้ารูนู้น เฮ้ยยูฮิวฮิว ฮิว เอาไว้นายยับไปหรือเปล่า วัน วันวันวันเดือนปี วันนี้วันโอ้ เอช ดี Auto เอฟ สองจุดสี่ ไม่กล้าไปอ่ะ ไม่น่ากลัวว่ะ เดี๋ยวรอสต็อปเดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบไปดีกว่า เรามันสุภาพบุรุษ คนแปรธาตุ เชื่ออยู่ มันอยู่นู่นน่ะยับ Hello คุณยืนรูดเสาอยู่เหรอ Hey you ว้าวไอ้หน้าแตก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 หน้าแตกแตกไอ้ ไอ้หน้าแตกไอ้หน้าแตกไอ้หน้าแตกเฮ้ยคลิปสิบห้านาทีไปแล้วมา ไม่โดนไม่โดน ไม่โดน โอ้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 ดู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  เย้ผ่านแล้วเว้ย อุ้ยอ้วนบอกฉันงอนแล้วนะฉันไม่อยู่กับตัวเองแล้ว ฉันไปดีกว่าเดี๋ยวฉันไปหาแฟนใหม่ก็ได้บัดไว้แล้วมันหาแฟนใหม่แล้วตอนนี้คุณผู้ชม รีบไปเลยดีกว่า เดี๋ยวฮึบฮึบฮึบปึ๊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 บ ดูข้างล่างไม่ได้โยโยโยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวีดัสสวัสดีครับ